Dire must choose.
ทูทามมาสองคนปะกูเครียดปะมาพาแก๊งมาด้วยเมื่อกี้มาคนเดียวรอบนี้พาแก๊งมาด้วย
Radiant must choose.
มากูแวดจัดไอสัตว์
Who will the enemy? Your enemy decides. One small moment become.
กูควรจ้างใจเล่นไหม ไปพี่ด็อกไปแบบถอดสมอง พี่ด็อกชน ว่าหลับดีกว่า ทาเลอร์เบลด ไอ้นี่เขาตำแหน่งอะไรนี่อย่างนี้มันจะรีเมคเปล่าวะถ้ามันอยู่ในเกมแล้วมันไม่เลือกอะกดสเวนกูต้องอาละวาดหน่อยแล้ววาเลล่าง After your chrono I die มาแล้วไอ้สัสแผนการโคโนเพื่อจู่โจมแต่ไม่ได้ทำ damage ในโคโนนะโคโนเซตไปอย่างนั้นแหละ โคโนเสร็จเดี๋ยวกูได้
A new chapter in my black.
เจอทั้งคนจีนผสมคนไทย ห้องแม่งโคตรสว่างเลยว่ะ
Prepare yourselves for the main event.
ไอ้ skill ไหนที่มันจะสร้างลูก golem ออกมาวะแชท skill หนึ่งด้วยใช่ปะ skill หนึ่งถ้าสมมติว่าไอ้ตัวที่โดนผูกก็มี golem ใช่ไหม skill หนึ่งด้วย skill สามด้วยเอจิโมแต่การ stream แล้วคือตายได้เว้ยแต่อย่ากลใช่ปะต้องมีชาร์จก่อนโอเคแล้วกูเล่นเลนยังไงดีนี่ไม่เคยเล่นบอลหรอก คิดครับ
Summoned forth. Avowed.
เพื่ออะไรอ่ะ มึงแม่งไอ้เหี้ยมึงโง่จริง ไอ้เหี้ยกูไม่อยากเล่นแล้ววะ ไอ alternate tab มึงไม่ต้องพูด ไอ้เหี้ยอ้างไปเรื่อย alternate tab แม่มึงไงสัตว์เดินไปเองมั้งไอ้เหี้ย
I command it.
ไอ้เหี้ยอะไร
Corazon.
วับสามด้วยเหี้ยมาไม่ต้องฮิวโง่เกินไอ้สัตว์ กูยืนชงกาแฟข้างหลังอะ แทงโก้ก่อนอ่ะแทงโก้ไป มึงทำตัวโง่ดีนักไอสัตว์ แล้วกูสาบ ปูปับปูปับแล้วกูชงกาแฟไง นี่ไงแล้วทิปดีไกลด้วยไอสัตว์โคตรเอา ปูปับปูปับปูปับ ดึงไงกูดึงไงแล้วกูดึงไง อ้าวไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยทีมก็โง่ไอ้สัตว์
Gather darkness.
เหี้ยอะไรเนี่ย
Indeed.
เดี๋ยวกูชงกาแฟ ไม่ต้องห่วง มันทำอะไรมึงไม่ได้ละกูชงกาแฟไงเพื่อน ปูปับปูปับมาดิก็มาดิเฮีย มาดิเอาดิเอา เดี๋ยวกูเดินมาสแต็กโง่ๆเลยเฮียเล่นแบบถอดสมอง ไม่ต้องอัพฮิวไอ้เฮียเดี๋ยวไอ้เฮียลูบิกก็พิวไปโกง เฮ้ยแตกไม่ติดเดี๋ยวกูเดินมาสแต็กโง่ๆเลยเฮียเล่นแบบถอดสมองเย็ดแม่แตกไม่ติด ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูดันเลนให้ กูดัน กูชง มันยกแล้ว easy กูแตก skill แล้วเพื่อน เสียใจด้วยว่ะ โอ้ยอยู่ละโอ้ย เอ้ย ห่วง เดี๋ยวจะชนะมันก็ชนะเองอะ
From the shadows.
คลิปกำลังอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวดึงคลิปให้
Radiant's courier has been killed.
สบายสบาย
Bold to step onto the battlefield. Risk this altar price.
Hear my word.
สบายสบายเฮีย เล่นเราชิวๆเลย ฟุบ ปั๊บกูชง อะไรไง เราระเบิดใส่ไง เอาเลยเพื่อนดันเลย
At my command.
เออ
Nothing touches the heart like my venom.
Your soul to crush.
โอ้ไม่ได้ว่ะเพื่อน กูพยายามแล้วปึ๊บกูยิงสวย เดี๋ยวมาครับถ้าแบบนี้ดีกว่า ปักแม่งหมดเลย3 อันไอ้เหี้ยหมันไส้ กูดึง
Indubitably.
เหี้ยตะเวนแม่งฟาร์มได้กูดีใจวะ
I go.
เดี๋ยวใครอยากจะนั้นแบกเองอะ สบายสบายเลยเพื่อนเอาแทงโก้ไหมเอา เอาไปใช้สองอันเลย <laughs> กูทำให้คนจีนพิมพ์อังกฤษได้
Indeed.
กูชงไง
Darkness heals.
แล้วกูชงไง กูชงไงแล้วกูชงไงแล้วกูชงไงแล้วกูชงไงมั่วหมดนะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
Avowed.
He give the world tango ว่ะฮ่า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  He don't know guys <laughs> เฮ้ยกูชอบ Control
Indeed.
Control บอกอะไรอะไรสอน <laughs> เรียนรู้เรียนรู้ เรียนรู้สอนก่อนเฮียพวกสอนด้วยวะดึงให้ จดมาตาม YouTube
Indeed.
มึงไม่มีทางที่จะหนีกูไปได้อ่ะฆ่ามัน
My brazier sword.
เร็ว ฆ่าคลิป
I command it.
เป็นไงอาการวับสอน แกล้งมันก่อนแกล้งมันก่อน แกล้งคนจีนแกล้งคนจีน
Sa.
โอ้โหไอ้เหี้ยกูวับซ้อนยังกับโปบอกกูเป็นบอท ดีใจว่ะเหี้ยกูได้เอาคืนละ
Hear my word.
มึงจะไปแก๊งยัง โอเคมึงฟาร์ม
Power of Goroth.
ปึ๊บแล้วกูไง ตรงกลางก็คีฟของกูไงเอา กูเวล5รู้แค่นี้แหละ มาเร็ว
Avowed.
โอ้โหเกือบตาย มันมีหวานข้างบน เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยกูไม่ตายด้วยเมื่อกี้
Radiant structures are fortified.
Fear me.
Your bottom tower is under attack.
มึงเชื่อมั่นใน skill กูเนี่ยโคตรแรงเพื่อน
You're dreaming.
ไม่ไหวเลยสัตว์มากูชงกูชงกูชง กูชง solo queue กูชงโหเพื่อนเยอะว่ะไม่เป็นไร มึงจะทำอะไรกูได้ลูบิกไอ้สัตว์ เอา ระเบิด มาดิเฮีย
Mortak.
เอื้อดีไหน โอ้เกือบได้แล้วเชียว
Unhallowed ground.
ติ๊กแล้วนะกูติ๊กแล้วนะ คือไงมึงให้มันเดินออกไปจากอันนี้กูเหรอ
Tower is defending itself.
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
Middle tower is under attack.
กูชงจนตัวตายกูบอกเลย คืออะไรวะ คนหนึ่งโคโนอีกคนหนึ่งอันตันไตไม่โดนกูต้องตกใจอะไรก่อนดี
อย่าพยายามหาสละจากคนที่ไม่ได้ปลูก
กูต้องตกใจอะไรก่อนดีคนที่โคโนช้าหรือว่าคนที่ทันใจไม่โดนฟาร์มได้น้องสเวนเรื่อยๆมึงฟาร์มกูฟาร์มเราฟาร์มจะไปแพ้ได้ไงวะไอ้เหี้ยประเด็นคืออะไรรู้ปะแม่งแรง600เลยนะเว้ย
I command.
สักรอบปะล่ะ
Darkness heals you.
เอาไง
ตกใจว่าทำไมพวกมันโง่สวะได้แบบก่อนดีกว่า
Solo queue เอา
Encircling dark.
เอา เร็ว
Hear my word.
Solo creep เปลี่ยน solo queue เป็น solo creep
โชคดีนะ MMR 8,000 แล้ว
ปุบปับ
Is a terrible test.
โอ้โดนไป
That which I
แพ้ทางคนอย่างเธอ
The enemy attacks your middle
กำแพงน้ำแข็ง ปับปุบปับปุบปับ
tower is under attack. Radiant structures are fortified.
ปับปุบปับ กดบล็อก
Where will the line be drawn? The enemy attacks your bottom tower.
งามจัดจัด โอ้ที่บาวตี้กูถามจริงเหรอไอ้เหี้ย
My word.
มันหลอนเหี้ยอะไรกันวะ ปล่อย solo queue ได้แต่ต้องใช้เวลานิดนึง โอ้ยเหี้ย
By the power of Goroth.
เออ
Going.
The enemy attacks your middle tower.
จบ
I didn't expect you to be so cool.
600เลยนะ กูพูดจริงถ้ามันไม่รีบจบนี่ทีมกูมีโอกาสชนะเนี่ย กูไม่ได้พูดเล่น
In my black, oh yes.
เหี้ยอะไรของแม่งวะ
Darkness keep.
อะไรของมึงวะนะ เอาอะไรของมึงวะนะ มึงทำอะไรของพวกมึงเนี่ย กูเป็นสภาพนี่หว่าแก้วัดกัน เกมแม่งโคตรโง่เลยสัส
Your middle tower is under attack. Killing spree! Double kill!
จริงๆไอ้เทเลนเก่งกว่าป่าวะ มันไล่ใกล้ไปอ่ะว่าไอ้เทเลนเก่งว่ะ พวกมึงว่าไงชงอยู่ไกลอ่ะแอบชงอ่ะแอบชงอ่ะจริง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 ขอบคุณมากที่เห็นด้วย กูขอรับหน้าที่เป็นคนฆ่าทีพีให้เองแล้วกัน ดูทรงแล้วพวกมึงไม่น่าทำไปได้
By the power of Goroth. Encircling dark.
What's the difference between venom and poison again?
เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
I'm under attack! Chaos, come!
โอ้โห หนีเสือป่าจระเข้ เรเดียนมาแล้ววะ เพิ่มความเร็วโจมตีให้แก่เพื่อนร่วมทีมอันตรายวะ talent นี้ความเร็วโจมตีสูงสุดบวก70ถุงมืออะไรเท่าไหร่วะ hyper ยึดแม่ hyper โตนเลยนะแม่มึงโดนกูชงอ่ะกูชง buff เพื่อนอ่ะไอเล่นวอยอย่างนี้แหละเวลาเจอร่างแยกมันถามว่าแย่ไหมมันไม่แย่แต่มึงกว่ามึงจะได้ Radiant อ่ะ มึงนึกออกใช่ไหมดีๆนะไอสัตว์ดีๆนะดีๆนะ กูบอกก่อนดีๆนะน่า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  กูโดนเปิดแล้วว่ะ โอ้ ไอ้เหี้ยรูบิก170ไม่ได้อันหนึ่งได้แล้วนี่ว่ะ กูเคลียร์ร่างปลอมเอง มาดิเฮีย มึงดูดิเฮีย ดาเมจี้รัวๆเขียวดีกว่า
Avowed.
เอาแล้ววะ
The true heroes are the ones who wait
แล้วเอ่ยอะไรวะ คนจีนเดี๋ยวนี้แม่งใจร้อนว่ะจริง อย่าเบื่อ ติ๊กติ๊กติ๊กใส่กันแล้ววะมึงจีนด้วยกันนะเว้ยติ๊กอะไรกันวะ
Radiant structures are fortified. Your top tower is under attack. Your top tower is fallen. Radiant structures are fortified.
ดีๆนะไอ้เหี้ย ระเบิดไม่หยุดนะไอ้สัตว์หน่วยระเบิดอ่ะ จบ
Your middle tower is under attack.
Top barracks are under attack.
I didn't expect you to be so
Top barracks are under attack.
cool.
Exists only in the telling.
Too spooky for me. Guess I didn't have it.
ไม่มันถึงไม่ฆ่าลูบิกก่อนวะ
I command it.
ไม่รอ BKB วะ แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็กด BKB ตอนเลือดเหลือประมาณ 10% ตะโกนว่าฟากฟาก แล้วก็กด skill ทุกอย่างไป โดน Halberd ไม่มี Black King Bar สุดท้ายก็มีแต่วีรบุรุษสงครามอย่างกูที่รอด ปุ๊บปั๊บ โอ้ยมันเดินสับโหดจังวะ มาดิเฮีย
The smoke thickens.
กูไง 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 มาน้องขึ้นมาเรื่อยๆ โกเลมมันผุดไง กู20นะ ถ้ามองกันดีๆอะ
The enemy's top tower is brought to
Summoned forth.
No picture ไอ้เหี้ยต้องถึงมือกูตลอด
Avowed.
ไอ้ที่โทไม่ไหวเลยโกเลมกู เวียยี่มาอัพทะเลนอะไรวะ มึงคิดว่ากูจะหนีเวลากูให้ทาย มึงคิดว่ากูจะหนีมึงปะล่ะ มาแล้วอีกหนึ่งร่างของกูปับปับ ปับ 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 อีกหนึ่งตัวตน solo queue ตบ เยี่ยมโหเยี่ย คอมโบ กูมา กูบอกเลยว่ากูมาแล้วกูมาจริงด้วย กูสโลไงไปเร็วกว่านี้ ตีมันให้เร็วกว่านี้เพื่อนมึงดูดิมึงดูดิมึงดูดิ โอ้ ไอ้เหี้ยกดผิด Black King Bar ลั่น Black King Bar มึงลั่นกับไอ้เหี้ยให้แทงโก้ทั้งอันเนี้ยเนี่ยมันแย่กว่ากันปะ
By my demon staff.
ไอ้เหี้ย carry ที่ไม่มี Black King Bar เหรอไอ้สัตว์ได้ เดี๋ยวมึงรู้เลย มึงอยากรู้ไหมทำไมเขาถึงออก Black King Bar กัน อาทิตย์กระโดปับปับ ไม่เป็นไร มึงไหวในวงเนี้ยไม่มีใครไหวกับมึงสักคน ญาติกล้านี่อะไร อยากรู้ไหมทำไมเขาออก Black King Bar กัน solo queue โอ้ยเฮียแม่ง แล้วกูมาแล้วไงอุ้ย บอยแบนด์กูยังไม่ถึงเลยสัตว์ กูมา กูบอกเลยว่ากูมาแค่นั้นแหละไม่ต้องพูดเยอะ แล้วกูมาจริงด้วย แล้วกู skill แบบ200คิวไงดักหน้า ลุกขึ้น จงตื่น จงตื่นนี่ไง ไอ้เหี้ยโคตรสบะ game เหี้ยนี่ สบะสัตว์
The enemy's middle barracks has fallen.
กูไม่มีบายดิ
Solo queue
นี่อะไรของมึงวะนะ
The enemy's top tower falls to oblivion.
อาจจะไปช่วยมึงอะเป็นแค่ carry ไอ้เหี้ยไปแล้วกู support ก็รักเขามีหัวใจ ออกเหี้ยดีวะ เอ้ยมึงจะรีบ buy ทำไมวะ มึงพลาดแล้วช็อตเนี้ย มึงดูไอ้เหี้ยทีบีดิโคตรควายเลยอะไรเปรต อะไรของพวกมึงวะเหี้ยโคโนไม่มีใครตายมึงโคโนใส่อาบาดอน ไหวเพื่อน ไหวสบายเลย ไหวแล้วกูไหวน้อง เอาไปดิ เหี้ยมึงไหวไก่ที่ไก่โทกูปะล่ะ ที่ไก่โทกู solo queue double kill ไอ้เหี้ยไหวกูที่ไหนอะเดี๋ยวก่อนเหี้ยคิดก่อน เหี้ยนั่นมึงคิดว่ามึงจะหนีการจับกุมกูไปได้เหรอ โดน slow แล้ว เหี้ยกูต้องแดกอากาดิมแล้ววะคือของกูมันสุดสุดจัดอะ ของกูแม่งโคตรสุดอะตอนเนี้ย
มึงไม่มีทางหนีไปจากไอยุทธกับไอป้อมได้ไอพวกโง่
<laughs> ไอ้เหี้ยยึดป้อมเหรอสรุปชื่อว่ายึดกับป้อมเหรอแล้ว Warlock ที่แม่งรวยที่สุดไง แล้วกูคือ Warlock ที่รวยที่สุดไงเหี้ยมาดิ แม่เย็ดเอากูฮิวให้มึง มันจะไปเอ็นบ้านอะไรแล้วไอ้สัตว์
คนมี100 บิต
โอ้ยเหี้ยอะไรนี่
นิดนึง
โอ้ยเหี้ยอะไรนี่
We can win.
โอ้ย จะเอ็นไอ้สัตว์เหี้ยอะไรวะเฮ้ยได้แบ็กกันนะเอ้าแล้วน้องแม่งได้แบ็กไง
Hey, Abaddon, Abaddon.
เอ้ยมันต้องทำอะไรกัน อะไรอะ โอ้ยอะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ นี่กูยังไม่เรียกไอ้ป้อมกับไอ้ตัวออกมาเลยนะ
Don't blame me. He was totally suicidal.
นี่กูยังไม่เรียกไอ้ป้อมกับไอ้ตัวออกมาเลยนะไอ้สัตว์ว่ามึงไม่ไหวแล้วเหรอแล้วกูมาไงล่ะไอ้เหี้ยมึงโดนกูแน่เอ็นไม่เอ็นก็แพ้กูมาพวกสบะหลบไป ไอ้ป้อมไอ้ตู ยุทธการปฏิวัติ
I didn't expect you to be so cool.
เจอกูไอ้ป้อมไอ้ตู่ไปดิ เรียบร้อย ไอ้แล้วแม่งบอกกูบายเยอร์พวกมึงว่าไง
มึงชนะได้ไงวะไอ้เหี้ย
แม่งบอกกูบายเยอร์พวกมึงว่าไง แม่งเจอแก๊งรัฐประหารไอ้สัตว์เป็นไงอะเจอกูไปดีไอ้กูแม่งอันตรายวะ <laughs> game โคตรดีอะมากูซุยของครับ กูทำ damage ไป39,000อะมึงว่าไงอะ
ไม่ไหวกับเต้ยสักตัว
เฮีย Warlock แม่งโหดบอกไอ้เฮีย Warlock โหดนะเว้ยแผ่นเนี้ยกูพูดจริงอิมเซทีเบส carry ตลกไว้สัตว์ เงินกู24,000ไอ้เฮียโคตรเยอะพอๆฮักก้าเลยคิดถูกจริงๆออกมานะมันต้องมีอยู่แล้วคู่ของคู่ Warlock อะ